ไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากแก่เร็ว สิบผักและผลไม้นี้ช่วยคุณได้ หลายคนมีคำถามโอ้โหพี่ปลาไปไหนใครๆก็ทักว่าทำไมหน้ามันเกินอายุ เรียกว่าแก่เร็ว พี่ปลามีคำแนะนำอะไรไหมวันนี้ พี่ปลามีคำแนะนำในเรื่องสิบผักและผลไม้ ที่เมื่อเราทานเข้าไปแล้วจะทำให้ผิวหน้าของเราใสและก็ดูเด็กกว่าวัย แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปลาจะลงให้ทุกวันแล้วเรามาฟังกันเลยสิบผักและผลไม้นั้นมีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยสิบผักและผลไม้ที่จะช่วยบำรุงผิวโดยตรงนั้น เนื่องจากผักและผลไม้เหล่านี้ อุดมไปด้วยกลูตาไทโอนและคอลลาเจน มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งหน่อไม้ฝรั่งหรือแอสพารากัส แอสพารากัสหรือหน่อไม้ฝรั่งมันดีอย่างไรล่ะ อ่ะ พี่ปามีคำตอบสำหรับใครที่อยากจะให้โอ้ยเรียกว่าผิวพรรณของเราดีหน้าเด็ก ต้องไม่พลาดหน่อไม้ฝรั่ง เพราะเขามีสารกลูตาไทโอนต่อหน่วยบริโภคสูงมาก แถมมีลูทีนที่ช่วยในการผลิตคอลลาเจนอีกด้วย เรียกว่าถ้าทานแล้วผิวขาวออร่าหน้าเด็กจะชัวร์ สอง ถั่วลันเตา ถั่วลันเตานอกจากจะเคี้ยวมันแล้ว ยังมีกรดอัลฟาไลโปอิก ซึ่งช่วยผลิตกลูตาไทโอนด้วย อีกทั้งยังมีสารไฮยาลูโรนิกที่ช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอยไม่ให้แก่ก่อนวัยด้วย เรียกว่าไม่ต้องเพิ่มอาหารเสริมกันแล้ว เพิ่มไฮยาลูรอนจากถั่วลันเตาเลยดีกว่า โอ้โห เห็นแล้วอยากทานถั่วลันเตาเลยใช่ไหมมันคงจะอร่อยและที่สำคัญคือทำให้เราสวยแบบไม่ต้องพึ่ง เรียกว่าศัลยกรรมต่างๆ การทานอาหารต่างๆ ช่วยเราได้จริงๆ เดี๋ยวเรามาฟังเลยว่าแล้วอะไรล่ะ ที่เราจะทานได้อีกที่ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ที่สำคัญทำให้เราหน้าเด็ก มาฟังสิ่งต่อไปนี้เลย ข้อที่สาม บรอกโคลี แน่นอนบรอกโคลีขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และกรดอัลฟาไลโปอิกที่ช่วยเสริมกลูตาไทโอนในร่างกาย พร้อมทั้งมีลูทีนเพื่อสร้างคอลลาเจน ให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่น ใครที่ชอบทานบรอกโคลีเรียกว่าผิวเต่งตึงกระชับไม่แก่ก่อนวัยแน่นอนเลย โอ้โห ไม่พลาดเย็นนี้บรอกโคลีผัดกุ้ง แล้วบรอกโคลีถ้าเรื่องจริงอร่อยมาก แล้วที่สำคัญเราเห็นแล้วว่าบรอกโคลีทำให้ผิวพรรณของเราเต่งตึง สี่ เห็ดทุกชนิด โอ้โห ไม่น่าเชื่อหรือว่าเห็ดทุกชนิดมีประโยชน์มากมาย สาวๆที่ชอบทานเห็ดพี่ปลาอยากจะบอกเลย โอ้โห มันสุดยอดจริงๆ เพราะเห็ดมันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมาย ไม่ว่าเห็ดชนิดไหนๆก็อุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งให้พลังงานที่ช่วยเร่งกระบวนการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวของเราสวยเต่งตึงไม่หย่อนคล้อย แถมมีเซเลเนียมที่จำเป็นต่อการสร้างกลูตาไทโอนให้ผิวของเราด้วย ทานเห็ดก็หน้าเด็กได้นะ โอ้โห ลดอายุของเราไปอีก ต่างหากเลยเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ ห้า ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองมีประโยชน์อย่างไร เรามาฟังคำตอบกันเลย ถั่วเหลือง ถือได้ว่า โอ้โห เป็นนางเอกของผิวเลยค่ะ เพราะว่าอะไรก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนถึง สาม ชนิด ได้แก่ไกลซีน กลูตามิก ซิสเตอีน ซึ่งช่วยให้ร่างกายของเราผลิตกลูตาได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นก็ยังมีไอโซฟลาโวนที่ช่วยเร่งการผลิตคอลลาเจนให้ผิวด้วย เรียกว่าถั่วแต่ละอย่างเนี่ยไม่ธรรมดาเลย หก บีทรูท อ้าว แล้วบีทรูทมันเกิดประโยชน์อย่างไร อยากจะรู้คำตอบ และถ้าใครเคยทานบีทรูทอร่อย รสชาติดี ประโยชน์คืออะไร ข้อที่หก บีทรูท เรามาเสริมความหวานกับผลไม้กันบ้าง บีทรูท ผลไม้สีม่วงอมแดงกลิ่นแรง แต่เพิ่มความสวยใสให้กับผิวได้อย่างแจ่ม เนื่องจากบีทรูทมีสารไลโคปีนเช่นเดียวกับมะเขือเทศ โดยสารตัวนี้สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวละเอียด เรียบเนียนกระชับ ชะลอการเกิดริ้วรอย อีกทั้งช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดได้อีกด้วย เอ้า ใครยังไม่ได้ลอง เรียกว่าต้องลองเลย เจ็ด มะเขือเทศ มะเขือเทศสารพัดประโยชน์ด้านความงามจริงๆ จะกินก็ได้จะพอกก็ดี มะเขือเทศมีสารไลโคปีนสูงมาก และยังประกอบไปด้วยกรดอัลฟาไลโปอิก จึงช่วยผลิตและเพิ่มระดับกลูต้าในร่างกาย ส่งผลให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งออร่าสุขภาพดี หน้าอ่อนเยาว์ รวมถึงสามารถช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้ทำร้ายผิวของเราด้วย แปด อะโวคาโด โอ้โห หลายคนทานอะโวคาโดแล้วรู้สึกว่ามันอร่อย นอกจากจะอร่อยมันก็มีประโยชน์มากมาย วันนี้เรามาดูกันเลย อะโวคาโด ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณทำให้เราดูสวยสดใสและไม่แก่ก่อนวัยได้อย่างไร แน่นอนเลย อะโวคาโด ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ถูกกล่าวขานในวงการความงามอย่างต่อเนื่อง เห็นจะเป็นอะโวคาโดนี่แหละ อะโวคาโด เป็นผลไม้ที่มีกรดไขมันโอเมก้า ซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เติมเต็มร่องลึกและป้องกันผิวถูกทำลายจากอนุมูลอิสระต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีกลูตาไทโอนสูงด้วย โอ้โห เรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ คราวนี้เรามาดูเลย โอ้ย คราวนี้เรามาดูนะ ผักผลไม้ที่เรานิยมตัวถัดไป และก็ราคาไม่แพงตอนนี้เยอะมาก อร่อยด้วย เก้า ส้ม ส้มผลไม้ที่เรียกว่าตอนนี้มันทานได้เยอะแล้วก็อร่อยสด ยอดเยี่ยมจริงๆ เรามาดูซิว่าส้มช่วยทำให้ผิวพรรณของเราสวย เปล่งปลั่งอย่างไรบ้าง ส้ม ผลไม้ที่เรียกว่ารสหวานอมเปรี้ยวกินแล้วสดชื่น แถมด้วยสรรพคุณที่มีมากมายต้องยกให้ส้มเลย ส้มเป็นผลไม้ที่รวมวิตามินจำเป็นต่อผิวไว้มาก ทั้งกลูตาไทโอน เบต้าแคโรทีน และวิตามินซี ซึ่งล้วนช่วยในการฟื้นฟูและบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใส ผิวเด้งหน้าเด็ก ป้องกันริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเราต้องรีบกินส้มกันทันที สิบ สตรอเบอรี่ โอ้โห สตรอเบอรี่ ผลไม้ที่หลายคนโปรดปรานแล้วก็อร่อย แถมยังมีประโยชน์ไม่น่าเชื่อ อ่ะ ถ้าบำรุงผิวเราให้สวยและทำให้เราไม่แก่ก่อนวัย เราต้องรีบหามากินเลย สตรอเบอรี่ แน่นอน สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง อีกทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระและกลูตาไทโอน ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ชั้นผิวหนัง ส่งผลให้ผิวขาว ออร่า สุขภาพดีแข็งแรง พร้อมช่วยให้ผิวของเราอิ่มน้ำตึงกระชับไม่หย่อนคล้อย เรียกว่าบอกลาความแก่ไปเลย เห็นไหม พี่ปลาอยากจะบอกว่าผักผลไม้ต่างๆที่เรียกว่าช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราดี ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเต่งตึง ผิวพรรณสวยงาม ตอบโจทย์ผู้หญิงที่ว่าไม่อยากแก่เร็ว ไม่อยากให้คนมาทัก โอ้ยทำไมอายุของเราเนี่ย เท่านี้แต่หน้าเรานำหน้าไป อย่าลืม สิบผักผลไม้ที่วันนี้พี่ปลาได้นำมาเสนอมา กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ เรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปลากันนะคะ